เห็ดโคนออกครับ กลับมาบ้านได้ข่าวว่าเห็ดโคนออกกันลองมาหาดูครับนี่ เจออยู่นะ แต่ว่ามัน ทำไมมันน้อยอ่ะ มันกี่ดอกเองเนี่ย สามสี่ดอกเองปกติมันออกเยอะนะครับตรงนี้ เอาเป็นหมู่เป็นผืนเลยนะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเจอเนี่ยไม่ได้เอาขาตั้งกงตั้งกล้องอะไรมาเลย เปื่อยแล้วเนี่ยออกได้กี่วันแล้วไม่รู้นี่ น่าจะสองสามวันปุ่นละมั้ง โอ้ยเปื่อยไปหมด โอ้โหยุงก็เยอะ อือหือ รีบเอารีบเอา มันเปื่อยแล้วแบบต้องได้งัดเลย ถอนเอาถอนเอาเลย เนี่ย ทำไมมันออกน้อยครับปกติตรงนี้นี่ออกเยอะมากเลยนะ ปกติออกเป็นผืนแบบ ได้ทีนี่เป็น กิโลสองกิโลล่ะ เนี่ยมันออกทุกทีมันออกใต้ต้นเนี่ยครับนี่ต้นมันใหญ่เนี่ย เดี๋ยวลองหาดูว่าเผื่อเจอเพิ่ม พอหมูนี่ครับเออ ล่านไปเชียงหมด เก็บเอาเก็บเอาครับ มันก็พอได้อยู่นะ นี่เพิ่งแป้ผมล้างครับ คนล้างมีเก็บเอาให้หมด เสียดาย ขามันยังแข็งอยู่ฮะ ยุงมันก็เยอะนะ โอ้เสียดายแง่ว เสียดายจริงๆเลยครับนี่ เป็นพื้นนะ ดู นู่นนะ เพื่อเขาเผือกอะ เก็บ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 ก่อน ยุงก็เยอะ เปื่อยนี่ถอนง่ายเลยนี่ น่าจะได้แต่แขนนะครับดูสภาพไปนี่นะ ขามันแข็งอยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกทุกวันนะครับ ออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่ได้อยู่บ้านนะนี่ อยู่ที่ทำงานนะนานๆกลับทีอะ ไม่สม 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 เข้ามาเก็บเนี่ย มันปล่อยเปื่อยไปซื้อหมดแล้วนะ เอาเอามีดบูนเข้ามาป่ายปืนไอ้ก็ ปืนก็ผักละเนี่ย
เออก็มาโยมาหันนี่มามีใครตื่นแล้ว
ออกได้สองวันสองวันสามวันแล้วกัน
โอ้ หอมันมีนายฝ่ายไม่ไปเอามันที่ไหนที่เข้าทางใดอยู่นะ
เข้าตั้งหน้าบ้านฮะ
โอ้ มึงไม่สมว่าดำจริงมาพอเนี่ย
อยู่บ้านกับบัดได้พอเฮ็ดกันแล้วนี่
โอ้ไปไปเที่ยวหูว่าเห็ดออกไอ้ห้อง คนเขาที่เข้าทางใดเดี๋ยวนี้
ก็ห้อยบุญฮะเหรอ ห้อยบุญฮะน่ะ
เราผักกระถินด้วยนะ
เออตีบุญแย่เข้ามาน่ะ
เนี่ยเข้าเสาไฟนะ
เออ เลยเสาไฟฮะหน่อยอ่ะ
เข้ามาทางใด กูเข้ามาไปเข้าทางใดเดี๋ยวนะ
เตือไปทำหน่อยกะ
ไล่เสาไฟเพชรนะ
เออ
เข้าทางใดเดี๋ยวนะ
ยุงก็เยอะ
เข้าไปทางใดได้อยู่นะ
<coughs>
นี่เข้านี่ได้ปะ
มาได้แหละเป็นหน้าปะกะเตียวไปแหมเลยหน้าบ้านปะ
ไล่เสาไฟพวกอะ
อืม
อุ้ย จะไปหันมาทิ้งบ่พอนี่ ไปอุกง่าวอ่ะเข้าทางใดอยู่นะ
เก็บเก็บไป เดี๋ยวไปคัดทีหลังเอา กล้องขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาครับอาจจะลำบากหน่อย
ไปทางใดอยู่นะ ยังเข้าไปได้
มาใจเลยไปพวกกะซื้อที่ปลายย่าพวกน่ะ
ฮะ
<coughs> เลยพุ่นแหมซื้อที่ปลายย่าพวกน่ะ
ไปทางใดได้อยู่นะ อุ้ย เข้าไปเก้าผักกระถินพวกนะ
ก็สำแสเนี่ย
โอ้นี่มันเป็นห้วยนี่
โอ้เก็บยังไงหมดวะ
ไล่เนี่ยไล่เขาหัวกัน
ตะเตะ
เข้าไปบ่ได้เนี่ยห้องนี้เข้าตรงใด
กูว่าหน้าบ้านปุ้ยอ่ะ
อุ้ย ตรงนั้นมันมีห้องค่ะ
<laughs> ป้าเข้ามาเก็บช่วยครับผมอยู่หน้าบ้านเลยนี่
โอ้โหเนี่ย
เออเลยไปแหมนะมันจะมีหอยขบุนเข้าฮะน่ะ ฟังจากเสียงยุงครับวิ่งว่างวิ่งว่างเลย ถ้าไม่มีคนล้างเนี่ยผมไม่เก็บนะครับนี่เสียเวลา เนี่ยแปะวันนี้อยู่บ้านครับป้า ป้าล้างได้ มีคนล้างครับเก็บก่อน
นั่นน่ะมาแล้วมันออก ไม่ได้น้อย แล้วถึงมาเอาก็เพื่อ แล้วที่ไม่ไหนเนี่ยนะ
ลุ่มเพี้ย ลงห้วย
เพื่อนไปส่งมาเอาน้อยกันเนี่ย
ลงห้วยเห็นไหม มันหอยเหรอปิดพื้นแหละขาวเพื่อขาวเผือก
ที่ลงตังใดอยู่ละ
ก็เนาะขอห้อยลงมาเหรอ
เนี่ย
เออ ใจเพชรนะพูดนะพูดลงพูด ขาวขาวฮะ
ลงปูนกัน เออเนี่ยไม่สมจะจำทิ้งมาพ่อเนี่ย มันออกเยอะน้อยๆเนี่ยคือลายนี่นะ
อืมเดี๋ยวก็พอมาเก็บดิก่อน
ลายเนี่ยมา
ได้แค่ขาเฮ้ยเดี๋ยวนี้
มันบานมาหมดอีก
อืม
ลายแบบนี้
แต่ขามันแข็งๆอยู่นะ
อุ้ย ก็พายจะมาหารมันทีพอหัน พายจะมาหาร ก็บอกว่ามันออกนี่ ถ้าจริงเข้ามาเอี้ยวก็มาหารแล้ว
เกือบละ เหลียวพ่อกูมีเจ๊มวยเหลียว
จะได้
อย่างมันเลยแหละ
โอ้ยช่วย โอ้ ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ถ่ายห้องดู โอ้ยช่วยเอ้ย
เออย่ำย่ำนะ
ได้บุญมาได้เหรอ โอ้
เขาเพื่อเขาเผือกไหนเว้ยนะ
มาถ่ายอ่ะ
ก็เนี่ยกำลังถ่ายเลย
ถ่ายเลยถ่ายถ่ายที่มันเนี่ยที่ที่เขาหัน เขาถ่ายเอื้อกันน่ะ
โอ้โหเสียดายถ้าจะปลาไปจีจีนี่บุ้ง
โอ้มวยเห็นหน่อยแก
ก็มันออกได้สองวันแล้วเนี่ยมาพอกันนี่
งามอยู่เหรอผมมันเบาหู ถ้าบาหันบาโยตะกี้ไปหูเรื่อง
ปลากันเฝ้าเห็ดอยู่บ้านมาได้วะ
เออใครก็มีปัญญาเข้ามาพอแล้ว เขาจะบุญมาอย่างไร ไอ้นี่พี่นี่นี่ได้ละกะ
มันออกนี่กูปีเนี่ย
ออกก็ปีแล้วนะกะอ้าก็ไม่สมจะจำทิ้งมาพอเนี่ย
มาว่า อืมตอกงานมีอยู่
เก็ดเหมาะอยู่เหรอเหมาะอยู่
พอได้อยู่
พอได้กะ
ถ้าฝนมาตกนี่ก็แข็งแค่เดียวเนี่ย
เออ
โดนฝนตะคืนมา
เนี่ยตีนมากับเจ๊ได้ยาก พูดขี้ดินออกเลยนี่ เนี่ยพูดขี้ดินออกเลย
ไปใส่บ้านบุ
โอ
ยุงนักไปตาย้ไม่ใช่นี่
โอ้ไม่สมพูดตรงนี้เหมาะดู
นู่ เต็มแข้งเต็มขายุงอ่ะ นู่
แตกอ่ะ
เป็นร้อยเป็นแสนปะน่ะ
โอ้โอ้โหอาที่มวยกับมวยไว้ใครเกลียด
ดู
ออกไปอ๋อเนี่ยมันออกมันเนี่ยมันถึงว่าหมูใหญ่
งอ อือ ยุง
ไม่สมจะอาจารย์พิงมาพอเนี่ย กินเองได้ซื้อมาอยู่ตะกี้ก่อน
เอาแก แกนด้วยก่อน
เอาบาดไว้ให้สีเงาไว้มันมากอีก เห็นดูมัน ถ้าอยากเพิ่ม นี้ นั่นดีของเจ๊ซื้อมาให้อีปอกซ่าน่ะโอ้โหจับพอดี หอมเอฟขายให้ปอกเขา
โอ้มันจะเอามันล้านแล้ว
เอาวะก้างามอยู่ สวยขายให้ปอกเขานักล้ำมันกินคือเสียง
มันไม่สมจัดการคนนี้ละ
ก็ได้ก็ได้สวยขายให้ปอกเขา
เด็กเก็บพื้นเดียวละ
โอ้โหละ
มันมือ
ขายนี่ปอกเสือโอ้เสียดายอันล้านเนี่ยดู
อืมใช่ไหมเวียนไปละลานน่ะ
อืมออกตีนมากะ
เอาตีนมา
อืม ดูโอ้เสียดายมาไหม ให้เกียรติเลย ดู
เก่งนะแต่ก็อยู่บ้านไม่ได้ไปสอบพอ
เออ เออเออ
ไอ้ทิวก็อยู่บ้านไปจำมาพอไอ้ทิว
โอ้มันบอกหูเรื่องแหละมันบอกเข้ามาแล้วครับก็บอกเข้าลูก นี่เห็นยังไง
ใจใจแบบข้างกิบเลย
โอ้
เจ็บเห็ดไปเลยนะมันนอกทั้งหมู่บ้านเลย
อืมใช่ไหมจ๊ะ โอ้เกลียดเลย
ดูหัวไหนวะนะ
แข่งเห็นน้อยแควนนี่เบย
อืม
แข่งเห็นน้อยไม่เหมาะไม่ได้นะฮะ มีสักกี่แล้วเบยมันเปลี่ยนตีแล้วแหละ
มีจีนะ
โอ้เอาไปเฮ็ดส้มฮะ ส้มส้มแปลงเฮ็ดส้ม
ผมจะจ้างเปียงเปียงคนเยอะ
แต่แปลงให้พอพอทลำมือตาย
ลำมั้ง
เออเขากินได้กินเฮ็ดส้มเฮ็ดโคนที่ไปแรมก่อนแปลงเฮ็ดส้มขาย แปลงแปลงเฮ็ดส้มใส่ไปถุงสูง แต่อะ
จะจ้างเปียงจะกระเปียงสักเตือนนี่
แปลงให้พอลำมันจะตายมันมามีเฮ็ดแปลง
มุมกล้องอาจจะลำบากเลยนะ
สมัยแต่ก่อนนี้มันมีเฮ็ดแปลง แล้วอันไหนนี่แควนท้องบ่
อืมนายฮันออกออกรุน
เออนายนี่แควนบ่เฮ้ยแกงท้องบ่ โอ้ยดู
นะตอนหลังไม่สูงมันก็มีนะ เออลานไปไปกันตอนหลังนะ
ล้านนะ เออนี่แควนบ่เฮ้ย
กระจุกกระจุกเลย
โอ้มันลายหั่นจริงนะ
อืม
เด็กเกิดจะบอกกินห้องมัน เอากูปี อันนี้แควนบ่เฮ้ย อันนี่แข็งอยู่บ่
มันเลยเนี่ย
เอออันนี้แควนนี่ออกรุนบนนี่
อืม
ใครเกลียดเลย นี่ไปถ่ายเพิ่งไม่ช่วยพอ
ดู
นี่ถ่ายเพิ่งไม่ช่วยพอ
อ๋อดู
แยกอะเขาถ่ายคลิปมาขายอ่ะ
อ๋อทำสองสามดอก
โอ้
เตียงละ
โอ้อันนี้แข็งเฮ้ยนี่นี่แข็งแข็งเฮ้ยฮัน ดูอันนี้แข็งบ่
มันเปื่อยมาดีอย่างเดียวนะถอนง่าย
เอาง่ายเออเอาง่ายบ่เฮ้ย
ลกง่าย ส่วนมันก้อนมันออกต่อฟังพวกเขาหัวคนแล้วมันอย่ามันบอกออกไปทีนี้
อืม ก็มันโอ้ก็เป็นมันเป้งหันละกะได้กินไปละกะฮะ มันบานมาเข้ามาบัดทอง
หมดละ
โอ้เข้าห้องในพุ่มบ่ที่หันวะ
ไหน
โอ้
โอ้ยเข้าตรงไหนนะ
ห้องใดน่ะ
นี่ก็
ก็ต้องขี่บุฮะ
โอ้ปุ่นยอมมาบุญไว้ฮะ
โอ้ โอ้โห
ลามครับลาม
ไอ้เกียดเลยโอ้ โห
<coughs> หน่อย
โอ้บ่เฮ้ย
นี่นะ
โอ้แต่ว่าแล้วมึงเหรอ โอ้โห
น่ะหาว่ะกูเติมออกต่อฟังวุ้นว่ะ
อืม
น่ะ
โอ้คือว่าเคยลงไปเอาเถอะ หันมาว่า
อืมอืมเอาต่อฟังวะ
โอ้โหนี่แข็งนี่แข็งหน่อย
อ๋อใช่ดิ ถือง่ายหน่อย เดี๋ยวแทบหนัก ผมลงไปดูข้างล่าง
เอาตรงนี้ แต่ว่าโอ้
ออกต่อฟังกูนะ
เกลียดเลย บุญกับบุญตัวนี้นะดูใจขึ้นเฮ็ด โอ้โหเนาะ
มุมกล้องอาจจะอันนี้หน่อยนะ
อันนี้มันได้มาซ้ำละมันเน่าไปหมดมันไม่ได้มาซ้ำมันก็ตึงออกละ
ลำบากหน่อย
โอ้มาดูโอ้โห อันนั้นให้เหมาะบ่ะน้องอันนั้นไม่นี่บ่ะ
โอ้โหนะฮะก็เติมมันออกบนตัวฝั่งนี่นะ
โบนั้นก็มีรับตีไปก็หัวห้ามได้ตีพอเด้อ
โอ้นี่โอ้ใหม่วะนี่ป่ะ
อันนั้นไม่นะหอมที่คิงฮะ
อันนี้ก่อนอ่ะ
อ๋อ นั่นใหม่นะบ่ะที่คิงมันใหม่ แต่ตรงนี้มันแข็งอยู่บ่เฮ้ย เฮ็ดกินเอออันเฮ็ดกินว่ะ มันห่วยกินเราด้วยโอ้ยาย
นี่ ทุกทีมันจะออกข้างบนนะผมจะได้ข้างบนนะ
อือ มันน่ะบ่ะบ่ต้องบนเขานะ
รอบนี้นิดเดียว บุญขึ้นนี่ก็ไม่สมง่ายเลยนะ ฮะ บุญตรงนี้ว่ะ
เนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยห้องเนี่ยเนี่ยสาวขึ้นเนี่ยกะ
เออแต่ เออกูดูจะที่พ่อผมเนี่ย
เดี๋ยวเพียวตังก็อ่ะ
เออเออเออเอาขึ้นมันบ่ะ
อืมเนี่ย
เออบุญแล้วนะบ่ะ
เออเนี่ยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวบุญไว้
แต่ว่าเพิ่งจะไปพอทางนี้
เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อนส่งไปล้างเดี๋ยวไปพอเฮ้
เออคุณจะพอทางนี้นะพุ่นนะหรอ
อืมอันนี้ไปถอกไปล้างกันไหมเก็บก่อน
ยิงพอข้างในพุ่นเด้อ
ครับหมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูฮะ
เออมาในแกนู่นฮะมานี่เลยได้กินเสื้อเดียวที่นะ
พอสรุปครับ
เนี่ยเห็ดส้มไหนบอกจริง
นี่ยังไม่ได้ล้างนี่ล้างแล้วได้เป็นน้ำคุอยู่นะ
อืม
ล้างกับสองคมแล้วเดียว
โอ้ ดูเออรอรอทาน
ได้แค่แขครับใบแทบจะไม่ได้ละ
ทานทานท่านดู
ใบล้าน
ในทาน นั่นแข็งอยู่
นี่ นี่ประมาณนี้นี่กำลังพองแล้ว
ไปจะได้ว่า